ตอนนี้ก็อยู่ที่สนาม ปั่นจักรยานนะครับ เจริญสุขมงคลจิตนะครับ นี่นานนะฮะ ตอนนี้อยู่ในอาคารนะฮะโดมนี้ มีห้องน้ำ มีตู้น้ำมีจุดอำนวยความสะดวกมากมายนะฮะร้านอาหาร นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะฮะอัปเดตร้านเช่าจักรยานให้ชมกันนะฮะนี่ นี่ Bike Rental นะฮะนี่อยู่ที่ SKY Lane นะฮะหรือเรียกว่าชื่อว่าสนามเจริญสุขมงคลจิตนะฮะ หรือที่เขาเรียกกันว่า SKY Lane นะฮะนี่เขาเปิด เปิดนี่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  หกโมงเช้านะฮะถึงเก้าโมงสามทุ่มว่างั้นเถอะนะฮะ นี่ open house นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่า last อ่า rental ก็คือให้เช่าให้เริ่มเช่าถึงแค่ทุ่มหนึ่งนะฮะนี่แล้วก็ต้องเอามาคืนนะฮะนี่ นะฮะ นี่ก็จะมีจักรยานนะฮะ Trek โอ้โหนี่เดี๋ยวนี้เขามีจักรยานเยอะเลยนะฮะ นี่อันนี้คือจักรยานเช่าทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีข้างในอีกเป็นปลึดเลยปลึดปลึดเยอะแยะไปหมดนี่ Trek Trek รุ่นที่มีนี่เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูราคากัน เอ่อมีชาวต่างชาติมาเยอะเลยนะฮะตรงนี้ ปั่นๆกันนี่นะฮะนี่ฮะจักรยานเช่านะเลยตรงนี้ โอ้เอา Trek มาเช่ามาเอาเอา Trek มาให้เช่านะฮะ Trek นี้เป็นแบรนด์ของอเมริกานะฮะ แบรนด์ดังทางอันนี้น่าจะเป็นไฮบริด นะเป็นไฮบริดเดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะฮะนี่มีมีร้านอ่า service จักรยานด้วยตรงนี้นี่เซ็นทรัลไบค์นะฮะ เซ็นทรัลไบค์มีสาขาสุขุมวิทด้วยมั้ง แล้วก็มีสาขาที่นี่นะฮะ SKY Lane นะครับ วันนี้ช่วงสายๆนะฮะวัน วันอาทิตย์นะฮะสายๆ เดี๋ยวเราจะมาดูอัตราค่าเช่านี่เดี๋ยวนี้เขามีอัปเดตตรงนี้ด้วยนี่ how to rent a bike นะฮะก็คือ นี่วิธีการขั้นตอนการเช่าจักรยานเนี่ยมาอ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่เขามีหนึ่งเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขศูนย์ไปครึ่งหนึ่ง เลขศูนย์หายไปครึ่งหนึ่งนะฮะทำใหญ่เขาบอกให้ลงทะเบียนก่อนนี่ใช้บัตรประชาชนนะฮะบัตรประชาชนลงทะเบียน หรือเอา snap นะฮะ ง่ายๆนะฮะแล้วก็นี่อ๋อนี่เขามีบอกว่า ไฮบริด ไฮบริด ที เอ็ม บี เนี่ยเสือภูเขาหรือไฮบริดเนี่ย เนี่ย mountain bike นะฮะ เป็น bike สี่ร้อยบาทต่อสี่ชั่วโมงเองนะฮะสี่ร้อยบาทก็น่าจะเป็นเมื่อกี้นะฮะ Trek เมื่อกี้ ไฮบริด mountain bike แล้วก็ road road bike ก็คือเสือหมอบนะฮะเสือหมอบที่มีเฟรมอลูมิเนียมนี่เฟรมอลูมิเนียมเขาคิดเจ็ดร้อยบาทต่อสี่ชั่วโมงนะฮะ เป็นน่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะ จำไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะฮะ อันนี้เป็นนี่คาร์บอนเลยนะฮะ เป็นรถคาร์บอนเป็นเสือหมอบคาร์บอนหรือ ที เอ็ม บี คาร์บอนนะฮะ เก้าร้อยบาทนะฮะ เขาใช้ยี่ห้ออะไรนะของของฝรั่งเศสนะ เออแล้วก็ให้มาวัดส่วนสูงนะฮะนี่เพื่อเขาจะปรับหลักอานให้นะฮะปรับเบาะให้นี่วัดส่วนสูงนี่นี่มีวัดส่วนสูง ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ใครจะสูงสองเมตรเลยนะฮะโอ้โหสองเมตร นี่นะฮะมีสองเมตร up ยังมีเลย จะสูงเลยมีใครห้าสิบเซนบ้างไหมเนี่ย อ่ะขั้นตอนที่สี่ก็คือชำระชำระค่าบริการด้วยอะไรก็ได้นะ Snap Snap เขาจะมีที่เติมเงินด้วยนะฮะเติมเงินเข้าไปใน Snap นี่นะฮะ Snap คิว อาร์ Code นี่ยิง คิว อาร์ Code หรือ Mobile Banking ก็ได้ได้หมดเลยชำระได้หมดนะฮะแล้วก็สนุกกับการปั่นไปโลดนะฮะปั่นไปเสร็จแล้วก็มาคืนนี่คืนจักรยานที่จุดคืนจำกัดความสูงความเวลาสูงสุดไม่เกินสี่ชั่วโมงนะฮะหรือใครจะเช่าแปดชั่วโมงก็ได้นะขี่ทั้งวันขี่ทั้งวันเลยแปดชั่วโมงก็คูณสองเข้าไปนะฮะเข้าไปดูกันนะฮะนี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นร้านนะฮะเข้ามาทางนี้นี่เดินเข้ามาทางนี้นี่จะเป็นเคาน์เตอร์นะฮะเย็นฉ่ำเลยนี่ฮะสวยๆงั้นเลยนี่น่าจะเป็นเก้าร้อยบาทนะฮะนี่เสือหมอบนี่นะฮะอันนี้ TREK นะฮะ TREK นี่จะเป็นอ๋อ Look Look ใช่ยี่ห้อ Look นะฮะ Look Look ลืมไป Look Look ตรงนี้ Look นะฮะไม่ทำอะไรนี่ใช่ของ Look นะฮะ Look Look กับ TREK นะฮะ TREK นี่ TREK ก็มีนี่ใช่ไหมวะเนี่ยอันนี้สีแปลกๆนะฮะนี่นี่ TREK เฟรมอลูนะฮะนี่เจ็ดร้อยบาทตรงนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะฮะเขาจะมีเซตให้เรียบร้อยเทคเทคคันนี้เช่าด้วยเหรอเนี่ยว้าวสวยจังเอ๊ะ TREK TREK นี้เช่าหรือฝากนะมีคนมาฝากหรือเช่าเช่าใช่ไหมฮะสีขาวนี่อ๋อเช่าด้วยเหรอโอ้โหสวยจังนึกว่ามีแต่สีดำนะฮะสีขาวก็เช่าด้วยอืมสวยนึกว่าจะเป็นแต่สีดำเนาะสีขาวก็มีนะฮะสวยๆตุ๊บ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 นี่ครับเขามาจัดการฟิตให้เรียบร้อยเนี่ยมาอัปเดตให้ชมนะฮะจักรยานเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ยนี่ก็ TREK คันนี้ก็สวยนะฮะไฮบริดสีฟ้าเนี่ยนี่ครับเพียบเพียบเลยนะฮะมีบางวันนี่ไม่พอนะฮะนี่หมดนะฮะขอโทษนี่ข้างชั้นบนก็ยังมีอีกนะฮะช่วงเวลาเร่งด่วนเร่งรีบนี้ขอโทษนะฮะหมดเกลี้ยงนะฮะไม่มีเหลือเห็นอย่างนี้นะฮะเช่าเกลี้ยงเลยนะฮะช่วงเวลาเร่งด่วนคือช่วงช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะฮะรับรองว่าตรงนี้หมดเนียนหมดไปหลายแถวแล้วเนี่ยหมดไปหลายแถวแล้วนะฮะนะฮะอันนี้เป็น Look นะฮะ Look แต่ก่อนเขาใช้ Look นะฮะตอนนี้เพิ่ม TREK เข้ามานี่นะฮะมีหมวกให้ด้วยนะฮะเขามีหมวกให้ถ้าเกิดเช่านี่นี่หมวกเขาจะตากแดดไว้อย่างเงี้ยนี่หมวกตากแดดไว้อย่างเงี้ยแน่นอนนะฮะตากแดดไว้นี่แต่พึ่งแดดไว้เลยนะแล้วก็มาเช่าจักรยานเขาจะให้หมวกยืมด้วยนะมีหมวกให้ยืมฟรีนะฮะฟรีฟรีนะเนี่ยคันอย่างนี้ก็ได้นะฮะเช่าได้หมดนี่เป็นจุดนะฮะจุดเช่า เยอะทีเดียวนะฮะ ใครที่ใครที่ยังไม่ได้ซื้อจักรยานนะฮะอยากจะมาปั่นที่นี่ก็ก็มาขอเช่าก่อนได้เลยนะฮะ มาเช่าลองปั่นดูก่อนนะว่าเออจะเหมาะกับเราไหมเราจะเหมาะกับไฮบริดเสือหมอบเสือภูเขาอะไรอย่างเงี้ยมาลองปั่นดูก่อน เสียแค่สี่ร้อยบาทเองนะฮะสี่ร้อยไม่ต้องเอาเฟรมคาร์บอนก็ได้เอาอลูธรรมดา สี่ร้อยก่อน แล้วก็ วันหนึ่ง เพราะไม่เสียค่าไม่ไม่ได้เสียค่าอย่างอื่นเลยนะฮะถ้าเกิดเราเราเอาจักรยานมาเองจะไม่เสียสักบาทเลยนอกจากเราจะกินของกินกินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ซื้ออะไรเลยนะฮะเตรียมน้ำมาจากบ้านเนี่ย ฟรีหมดทุกอย่างเลยนะฮะทำสแนปยังฟรีเลย บัตรประชาชนมาใบเดียวนะฮะ ตอนนี้ ถ้าเกิดเรายังไม่มีจักรยานเราก็มาลองเช่าขี่ดูก่อนเนี่ยเสือหมอบเนี่ยว่าเออชุดขับหนึ่งศูนย์ห้าเลยเว้ย นี่นะ เทคนะฮะ อันนี้เฟรมมาดูนะฮะเจ็ดร้อยบาท ก็ลองเช่าไฮบริดดูก่อน แล้วลองขี่ดูก่อนว่าเออ ขี่แล้วจะชอบไหม จะซื้อไหมหรือ จะเช่าขี่ไปก่อนนะฮะ เช่าขี่แล้วก็ลองสักพักหนึ่งเฮ้ยดีว่ะเออมันเว้ยอ่านะอย่างนี้ค่อยซื้อลงทุนนะฮะค่อยลงทุนซื้อขี่นะฮะ บางคนมาเช่าขี่ตลอดเลยนะฮะประหยัดดีเพราะจักรยานไม่ใช่ถูกๆนะฮะอย่างเงี้ย คันหนึ่งหลายหมื่นนะฮะเนี่ย เนี่ยถูกนะสามสี่หมื่นเลยนะฮะเนี่ยเทคเนี้ยบางทีห้าหกหมื่น นี่นะฮะ ก็มาเช่าทีครั้งครั้งละเจ็ดร้อยไปก่อน ขี่สักระยะหนึ่งนะ สมมุติมาเดือนละครั้งก็เดือนละเจ็ดร้อยไปก่อน นะฮะ แล้ว แล้วก็ค่อยว่ากัน นี่นะฮะตรงนี้ประมาณสี่ร้อยบาทได้เนี่ยตรงเนี้ยนะเป็นไฮบริดกับเสือภูเขา นะฮะ เสือภูเขาคันไหนยังไม่เห็นเลยนะฮะเห็นแต่ไฮบริด <laughs> ที เอ็ม บี ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ มาลองขี่ดูก่อนนะฮะรอบใหญ่ๆรอบเล็กๆสนุกสนาน ตอนขี่ชอบแล้วคิดว่าแน่นอนลงทุนได้เลยนี่โอ้โหแต่ถ้าแต่สนามเขาเรียบนะฮะ ขี่ดีมันดี หรือว่าจะจะใช้แบบเราก็ได้ ลงทุนแต่ลงทุนน้อยหน่อยคือซื้อมือสอง <laughs> ไม่ต้องซื้อมือหนึ่งอ๋อไปอัปเดตร้าน ร้านจักรยานเยอะ อันนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยสเก็ตโอ้โหแต่งตัวซะนี่เห็นไหมฮะมีสนามสเก็ตด้วยนะฮะ นี่นะฮะอันนี้เราก็ลงทุนซื้อเลยนะฮะซื้อเลยแต่ว่าเราลงทุนซื้อแบบว่าซื้อแบบประหยัดหน่อยก็คือซื้อมือสอง เนาะไปหาร้านมือสองที่เขานำเข้าสวยๆนะฮะ อันนี้ผมซื้อต่อพี่ทีมงานมานะฮะก็คือขี่ไปก่อน เดี๋ยวเราตอนนี้เราขี่มาปีกว่าแล้วเดี๋ยวเรา อาจจะถ้าเกิดเศรษฐกิจดีขึ้นเราอาจจะอัพแล้วอัพอัพแล้วนะฮะเราก็จะ ขายหรือเปล่าหรือไงหรือว่า เก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะเพราะมันไม่มีที่เก็บแล้วที่บ้าน <laughs> เต็มไปหมด <laughs> นะ ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมอื่นต่อมันมีสนามสเก็ตด้วยนะจะบอกให้นี่ห้องน้ำก็สบายนะฮะข้างนู้น เนี่ยตรงนี้เย็นสบายดี วันนี้อากาศไม่ร้อนนะ พอได้นะฮะ เดี๋ยวนู่นสนามสเก็ตอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะไป surf กันเซิร์ฟสเก็ตกันตรงนู้น จักรยานจอดไว้